ทองคำเตรียมสะเทือนครั้งใหญ่ครับ เมื่อเฟดกำลังจะเปลี่ยนระบบการเงินอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งนโยบายหลักของเขาเนี่ยคือ monetary policy ครับ ซึ่งวันนี้เองกำลังจะใกล้ deadline ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ และโดยปกติแล้วเนี่ยจากประวัติที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากมีการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินทองคำมักได้รับแรงหนุนบวกอย่างมหาศาลครับ ทองคำจะเล่นอย่างไรดีและหลังจากนี้โมเมนตัมของทองคำจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการ Gold Insight เจาะลึกทุกข่าวก้าวทันทุกความเคลื่อนไหวของทองคำนะครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งเทรดเดอร์เจมส์นะครับ โอ้ย week ที่แล้ว ผมก็ <laughs> ให้โมเมนตัมถูกอีกแล้วนะครับ จริงๆแล้ว ผมเอาจริงๆแล้วผมติดอะไรนะ ผม พูดยากนะครับ จริงๆจะบอกว่าถูกตลอดก็ เหมือนอายปากตัวเองนะครับ แต่ว่าในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมพูดอะไรทองคำมันไปทางนั้นตลอดเลยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมกังวลนะ จริงๆเป็นสิ่งที่ผมกังวลด้วยนะครับ เพราะว่าผมมีเตือนนักลงทุนไปแล้วว่านะครับในสิ่งที่ผมคาดการณ์เนี่ยนะครับ มันเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยและความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น นะครับ แต่ว่ากลายเป็นว่าที่พูดมาตลอด 2 เดือนเนี่ยมันดันถูกต้องทั้งหมดเลยนะครับ กลายเป็นตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้จะหยุดนักลงทุนยังไงเนาะนะครับ ว่านำสิ่งที่ผมพูดนำสิ่งที่ผมบอกเนี่ยนะครับ ไปเป็นแค่หนึ่งในเนื้อหาในการตัดสินใจดีกว่านะครับ เพราะว่าในการคาดคะเนหรือว่าคาดการณ์ของผมเองเนี่ยนะครับ มันเป็นแค่โอกาสของน่าจะเป็นนะครับ ยังย้ำเตือนนักลงทุนตรงนี้ ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าดูแล้วโอ้โห คลิปที่แล้วบอกว่าทองคำ จบ ปรับฐานเตรียมพุ่งนะครับ แล้วก็ให้แนวต้านไว้ 4,150 ซึ่งตอนนี้มันทะลุมาแล้วนะครับ ตอนนั้นก็ 150 เหรียญได้นะครับ วันนี้โอ้โห เรียบร้อยนะครับกำไรกันเป็นกอบเป็นกำแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าในกลยุทธ์ของเราเนี่ยคือผมให้เล่นหน้าบายนะครับ เพราะว่าในช่วงปลายปีนี้รวมถึงช่วงปีหน้าเนี่ยมันจะมีเหตุสะเทือนขวัญหลายอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ นะครับ ประเด็นแรกผม จะมาไล่เรียงจากตัวเลขเศรษฐกิจนะครับแล้วก็จะมาที่เนื้อหาแล้วก็ไปจบที่ภาพมหภาคโลกนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาของรายการนะครับ ฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบรายการดีๆแบบนี้นะ อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เดี๋ยว เริ่มก่อนนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมง 6 นาทีนะครับ เป็นเวลาในการเริ่มอัดคลิปวิดีโอของเรานะ และแน่นอนว่านักลงทุนหลายท่านเนี่ยจะมีการบอกว่า ผมอัดคลิปลงช้าหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเวลามันอัดเนาะมันต้องมีการผ่านการตัดต่อ render อะไรต่างๆนานาเนาะนะครับ กว่าคลิปจะลงเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ6โมงเย็น1ทุ่มหนึ่งไปละนะครับ ซึ่งผมก็คาดว่ามันคงไม่ช้าเกินไปหรอก เพราะว่าก่อนตลาดสหรัฐอย่างแน่นอนนะครับอ่ะ โอเค มาเริ่มในเนื้อหาของเราดีกว่านะครับ เนื้อหาในช่วงปลายปีนี้เนี่ยก็เดือดพอสมควรนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ระทึกขวัญของทองคำและทำให้ชาวทองคำของเราทุกคนเนี่ยนะครับน่าจะชอบ โดยเฉพาะ ชาวดอยนะครับ คิดว่าน่าจะไม่ได้นานเกินไปที่ขบวนรถไฟรูนขบวนนี้เนี่ยนะครับจะเริ่มกลับไปรับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับขายหมู นะครับ อาจจะต้องรอนิดหนึ่งนะครับ ช่วงนี้หมูอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขายหมูจำไว้อย่างหนึ่งคือกำไรโอเคนะครับ ถือว่า happy นะครับ อย่างน้อยๆกำไรน้อยคือกำไรไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นหมูก็เดี๋ยวเราค่อยไปรับกันใหม่แล้วไปขายหมูรอบใหม่นะครับ รอบนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าทองคำจะมีการปรับตัวลงมาได้มากเพียงใด ถึงแม้ว่าจะมีข่าวดีแต่ทองคำดูไม่ค่อยโดนกดมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ในประเด็นแรกกันก่อนนะครับ ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในวันที่1 December มี ISM PMI นะครับปกติแล้ว week แรกมันจะมี Non Farm Payroll ในวันศุกร์นะครับ Non Farm Payroll ไม่มีนะครับ จะมี CPE นะครับออกมาแทนนะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลังจากที่หน่วยงานมีการ shutdown และเปิดการทำการกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ หน่วยงาน BLS เนี่ยไม่สามารถเก็บข้อมูลได้ทันเวลานะครับทำให้มีการออกตัวเลขเนี่ยมีการคลาดเคลื่อนออกไป โดยเฉพาะ นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการประกาศ Non Farm Payroll รอบหน้าเนี่ยมันจะประกาศในวันที่ 16 December ซึ่งเป็นการรวบยอดระหว่างเดือนตุลาและพฤศจิกเนี่ยมารวบกันนะครับ ก็จะออกในวันที่ 16 December ทีเดียว 2 เดือนรวดนะครับ หมายถึงว่าออกมาในการรวบยอดกันเลยนะครับ ซึ่งในการคาดการณ์เนี่ยมันดูไม่น่าดีอยู่แล้ว เพราะว่าพอ shutdown เนี่ยมันมีผลกระทบต่อการจ้างงานแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยนะครับในเมืองดังๆ ในเมืองที่เป็นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเขาก็มีคือเราไปดูในช่องข่าว local เนาะนะครับก็จะมีfeedback ออกมาว่าเฮ้ยคนเนี่ยมันไม่มีการสัญจรไม่มีการบริโภคไม่มีการจับจ่ายใช้สอยกันในช่วงที่มีpeak time เลยด้วยซ้ำนะครับรวมถึงในการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยมัน drop หมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็สอดคล้องกับการตกงานนะครับที่เกิดขึ้นใน ตอนภาวะ shutdown ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือ ผมจะต้องให้จับตามองเลยคือในเรื่องของเฟดในวันที่ 11 December นะครับซึ่งณวันนี้เองเนี่ย 11 December เนี่ยตอนแรกคาดว่าจะไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยปรับแล้วนะครับว่ามีการปรับอัตราดอกเบี้ย1 step อยู่ที่ 84% เลยนะโอ้โห โอ้โห นะครับตอนแรกเนี่ยปรับอยู่ที่ 20% นะตอนนี้ปรับ 84% แล้วนะแสดงว่าตอนนี้ตลาดคาดว่า ปรับดอกเบี้ยเกือบแน่นอนแล้วนะครับ 85% นี่ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะมีการปรับต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ โดยที่อีเวนต์ปีหน้าที่สำคัญในเฟดอีกอย่างหนึ่งนะซองจะมี2อย่างนะครับมีในเรื่องของคดีความของคุณลิซ่าคุกที่จะมีการ ดำเนินมีการเข้าศาลแล้วก็มีการทบทวนกันอีกทีหนึ่งว่าคุณลิซ่าคุกมีประเด็นที่จะต้องมีการปลดอำนาจออกหรือเปล่านะครับในวันที่ประมาณ 20 มกราหรือ 21 มกราผมไม่แน่ใจนะอยู่ประมาณปลายเดือนมกราเนี่ยจะมีเรื่องของลิซ่าคุกเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะมีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของเฟดแน่นอนนะครับรวมถึงการแทรกแซงของ สภาคองเกรสหรือว่ารัฐบาลเองเนี่ยที่เข้ามามีบทบาทหน้าที่กับคณะกรรมการเฟดเยอะเนี่ยนะครับจะมีบทบาทในอนาคตอย่างแน่นอน นะครับแล้วก็อีกยิ่งไปกว่านั้นอีกเนี่ยในช่วงประมาณพฤษภาวันที่ 20 พฤษภาหรือ 25 พฤษภานี่แหละนะครับในเรื่องของคุณเจอโรมพาเวลจะพ้นวาระตำแหน่งเป็นประธานเฟดละนะครับแล้วก็ผู้ที่จะขึ้นมาแทนเนี่ยโอ้โห ดูแต่ละท่านนะครับโปรรัฐบาลสุดๆเลยนะครับคุณ จับตามองสิ่งหนึ่งก็พอละนะครับคุณ สตีเฟนมิลานเนี่ยนะครับคุณเห็นไหมว่าตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยเขาโหวตลดดอกเบี้ย2 step ทุกครั้งเลยนะครับนี่แหละมันแสดงสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของ คนที่ทำงานให้รัฐบาลเป็นอย่างเงี้ยนะครับคือมันไม่ conservative ไงส่วนใหญ่เนี่ยในฝั่งคณะกรรมการนะของตัวเฟดเองหรือคณะกรรมการการเงินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะรับสาย conservative มาเป็นซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าในเรื่องของการทำนโยบายการเงินเนี่ยมันต้องมีความ รับผิดชอบสูงแล้วก็มีความระมัดระวังสูงมากๆเพราะว่าการที่ออกนโยบายอะไรไปบางอย่างเนี่ยมันจะผลกระทบต่อทั่วทั้งระบบการเงินในประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยในกลางเดือนหน้าเนี่ยมันทำให้ทองคำได้รับอานิสงส์แน่นอนละในเรื่องของเฟดนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ ต้องจับตามองเนี่ยคือในวันที่1 December นะครับหรือว่าวันที่1ธันวาคมนี้เนี่ยนะครับเฟดเนี่ยประกาศยุติการทำ QT เป็นที่เรียบร้อยนะครับคือจะมีผลในวันที่1 December และหลังจากนั้นในช่วงเฟดเนี่ยมันจะมี พายุลูกใหญ่ที่พัดโหมกระหน่ำเข้ามาทำให้ทองคำเนี่ยรับอานิสงส์ขาขึ้นนะครับเพราะว่า1การหยุดทำ QT หมายถึงการหยุดลดสภาพคล่องในตลาดอันหนึ่งนะครับ2เนี่ยสิ่งที่เฟดจะทำเนี่ยเฟดพยายามจะผลักดัน short term liquidity หรือว่าสภาพคล่องผ่านการ ทำ repo นะครับคำ repo ก็คือเหมือนประมาณว่าธนาคารพาณิชย์มาขอกู้จากแบงก์ชาติเนี่ยนะครับด้วยดอกเบี้ยที่ต่ำมากเลยแต่ว่าเป็นดอกเบี้ยข้ามคืนหรือว่าข้าม2คืนเนี่ยนะครับแล้วเขาก็ต้องคืนนะมันก็มีการ rollover การทำแบบนี้มันทำให้สภาพคล่องของแบงก์พาณิชย์เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นอย่างมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้มันเพิ่มสภาพคล่องมันก็นำไปสู่ในเรื่องของการที่ทองคำจะได้ไม่ส่งเชิงบวกด้วยเช่นกันนะครับอันนี้คือเป็นการปรับเปลี่ยนระบบการเงินอีกครั้งหนึ่งหลังจาก QE มา QT QT ยุติและอาจจะมีโอกาสที่จะออกนโยบายอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อนก็คือการเพิ่มสภาพคล่องเนี่ย short term liquidity ด้วยเซตระบบใหม่นะครับที่ เฟดเนี่ยกำลังทำอยู่ณปัจจุบันนี้ นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมมองว่าในปัจจัยตรงนี้นะครับหลังจากการยุติ QT ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยทองคำมักได้รับอานิสงส์ขาขึ้น เป็นส่วนใหญ่นะครับและการที่ยุติ QT หรือว่าการทำอะไรพวกนี้เนี่ยมันหมายถึงว่ากำลังเกิดภาวะความเสี่ยง ในเรื่องของ money management ไอ้ money market ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตรงนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะครับที่ทองคำเนี่ยยังได้รับอานิสงส์ขาขึ้นอยู่นะครับในเรื่องของการเงินในเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยแน่นอนว่าวันนี้เราต้องยอมรับตรงๆว่ามันก็เข้าสู่ภาวะเสี่ยงนะครับในหลายๆมิติหลายๆปัจจัยเราไม่เคยเห็นว่าราคาทองเหวี่ยงขนาดนี้ราคาหุ้นเหวี่ยงขึ้นขนาดนี้นะครับแล้วก็มีฟองสบู่ที่หนาขนาดนี้นะ PE วันนี้ไม่รู้ทะลุไปกี่เท่าไปแล้วนะครับมันมหาศาลมากเลยนะครับอ่ะ ในประเด็นต่อมานะครับในเรื่องของตัวเลขสหรัฐเนี่ยจบแล้วนะครับก็ทองคำได้รับอานิสงส์ขาขึ้นในหลังจากเนี้ยหลังจาก1 December ไปสู่การประกาศดอกเบี้ยของเฟดในวันที่ 10 ถึง 11 December เนี่ยนะครับแล้วก็วิ่งต่อไปในเรื่องของ January Effect ในวันที่ 23 December ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นได้รับอานิสงส์เชิงบวกต่อกันนะครับอ่ะ เรามาดูในเรื่องภูมิรัฐศาสตร์กันดีกว่านะครับเรามี2สมรภูมิที่เราต้องมาพูดคุยกันนะครับสิ่งแรกเนี่ยคือ ไต้หวันนะครับหลังจากจีนประกาศเขตอนุรักษ์นิยมไปเนี่ยนะครับเราเห็นเลยว่าพื้นที่นั้นเนี่ยมันก็กั้นในเรื่องของตอนใต้ ของจีนหมดเลยนะครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือไต้หวันไม่ว่าจะเป็นลาวฟิลิปปินส์มาเลเซียสิงคโปร์โซนนี้เนี่ยนะครับมันจะมีแนวปะการังธรรมชาติที่เขาตั้งไว้เนี่ยซึ่งแน่นอนว่าในแนวนี้เนี่ยเขาก็คาดว่าจะเป็นฐานทัพของจีนในการสกัดกั้น การเข้ามาช่วยเหลือไต้หวันนะครับซึ่งในฝั่งด้านล่างเนี่ยมันไปละนะครับแต่ว่าในฝั่งด้านบนกันบ้างเนี่ยที่มีญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ยนะครับก็หนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับได้ออกมาแสดงสัญญานุภาพก็คือคุณ ประธานนายกของญี่ปุ่นนะครับที่ออกมาพูดถึงประเด็นว่า ถ้าจีนมีการคุกคามหรือบุกรุกไต้หวันขึ้นมาเนี่ยญี่ปุ่นจะส่งทหารเข้าไปช่วยเหลือและปกป้องอธิปไตยของญี่ปุ่นด้วยเพราะมีการโดนคุกคามนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้จีนเดือดมากแล้วก็อยากให้คุณนายกของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีการถอนคำพูดออกไปแต่ว่าเขาบอกเองว่าเขาพูดไปแล้วเขาไม่ถอนนะครับแล้วก็เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันถูกต้อง ซึ่งมันทำให้หวังอี้เนี่ยก็คือเป็นโอ้โหหัวมันสมองของจีนเนี่ยนะครับ ที่พูดได้ตรงๆว่าก็คือเป็นเบอร์หนึ่งของจีนเนี่ยนะครับที่รองจากคุณสีจิ้นผิงเนี่ยยั่วมากแล้วก็ประกาศออกมาว่า สิ่งที่ญี่ปุ่นทำเนี่ยคุณต้องรองรับผลกระทบที่ตามมา อย่างหนักหน่วงให้ได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งหลังจากนโยบายออกมาเนี่ยมันก็มีการแบนสินค้าของญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางทะเลนะครับเที่ยวบินนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆที่จีนมีการนำเข้าจากญี่ปุ่นออกมานะครับซึ่งแน่นอนว่านี้เป็นผลกระทบต่อญี่ปุ่นในช่วงปลายปีด้วยนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยคือผมว่าภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันตึงเครียดมากขึ้นเพราะว่าญี่ปุ่นไม่เคยแสดงบทบาทก้าวร้าวขนาดนี้มาก่อนถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะบอกว่ามีจะเปิด โต๊ะที่สามารถพูดคุยกันได้นะครับหรือว่ามีการเจรจาคำพูดอะไรต่างๆเนี่ยให้สามารถหาทางลงกันได้แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้มีข่าวคราวและจีนไม่ได้พอใจกับสิ่งนี้ด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งที่ญี่ปุ่นทำเนี่ยไม่ไว้หน้าจีนเลย นะครับ ต่อมานะครับแน่นอนว่าญี่ปุ่นประกาศก้าวแบบนี้ สิ่งที่สำคัญเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าญี่ปุ่นต้องมั่นใจแล้วว่า สหรัฐแบ็กอยู่เบื้องหลังและกำลังทำ โควอลอยู่หรือเปล่า สงครามตัวแทน นะครับสงครามที่ส่งคนอื่นเข้าไปเคลียร์นะครับเพราะว่าสหรัฐเนี่ยอยู่พื้นที่ที่ไกลจากจีนมากนะครับแต่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ใกล้กับจีน และพื้นที่ในการทำสงครามถ้าจะตั้งฐานทัพจริงๆญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สำคัญ นั่นเองนะครับไม่ว่าจะฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นนะครับเกาหลีใต้ ไต้หวันนะครับเนี่ยประเทศที่สามารถอาวุธสงครามเข้าไปช่วยกำลังรบได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยผมมองว่าญี่ปุ่นกำลังมีการพูดคุยกับคุณโดนัลด์ทรัมป์อย่างใกล้ชิดและกำลังเริ่มเปิดศึกสงคราม ในโควอลไปที่เรียบร้อยนะครับและหลังจากนี้เนี่ยผมมองว่าความตึงเครียดในภูมิรัฐศาสตร์มันจะปรับตัวขึ้นนะมันจะไม่ได้ปรับตัวลดลงนะครับอ่ะถึงแม้ว่าในอีกมิติหนึ่ง ยีทองคำมันควรได้รับปรับตัวลงเนาะนะครับแต่ผมไม่ได้เอาหัวข้อข่าวมานะคือจีนกับสหรัฐเนี่ยมีการพูดคุยในเรื่องของบทบาทหน้าที่รวมถึงเจรจาทางการค้าเต็มไปหมดเลย นะครับซึ่ง เห็นบอกว่ามีข่าวที่ดีว่าสหรัฐจะไปเยือนกรุงปักกิ่ง นะครับ ภายในเมษาปีหน้านะครับซึ่งเข้าไปคุยกับคุณสีจิ้นผิงและอาจจะมีการจบการเจรจาทางการค้ารอบสำคัญที่เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าข่าวนี้ไม่ได้ทำให้ทองคำปรับตัวลงและไม่รู้ว่าในภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันจะทำให้สงคราม มันจะทำให้เจรจารอบนี้เนี่ยพังพินาศหรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับอ่ะ ในภูมิรัฐศาสตร์ในสมรภูมิทะเลจีนใต้เนี่ยแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เดือดมากๆนะครับในอีกฝั่งหนึ่งในฝั่งซาอุกันบ้างนะครับที่ผมไม่ได้หัวข้อข่าวมาเหมือนกันนะครับซาอุก็ยังอยู่ในภาวะความตึงเครียดเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่บรรลุข้อตกลงซื้อ F-35 และเรือรถถังในการรบเนี่ยไปแล้วเนี่ยนะครับคือตอนนี้มันยังไม่ได้ผ่านสภาคองเกรสเนาะนะครับซึ่งยังไม่ได้อนุมัติแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้รับคุกคามเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าอิหร่านและอิสราเอลเนี่ยได้รับคุกคามในฝั่งอิสลามพื้นที่แน่นอนและซาอุมีบทบาทหน้าที่ที่ปรับตัวสูงขึ้นซึ่งอันนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเกิดสงครามภูมิภาคหรือเปล่าด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในสมรภูมิที่ต้องจับตามองในอนาคตอย่างใกล้ชิด นะครับไปอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยคือจริงๆเป็นข่าวดีนะครับแต่ว่าทองคำไม่ได้ปรับตัวลงมากด้วยนะครับคือ US คือเป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันใกล้บรรลุข้อตกลงละนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีแผนการประมาณ25ข้อมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ20ปลายๆข้อนี่แหละนะครับที่ คุณจะสามารถบรรลุข้อตกลงในการจบสงครามรอบนี้ได้นะครับซึ่ง20กว่าข้อเนี่ยเดี๋ยวคุณไปตามหาอ่านเอาเองแล้วกันนะครับมัน มี หลายสำนักข่าวออกมาลงอยู่นะครับแต่ผมจะสรุปให้ฟังว่าในพื้นที่ต่างๆเนี่ยมีประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งคือ ในเรื่องของลูฮันกับโดเนสและก็ไครเมียเนี่ยจะถูกยอมรับโดยประชาคมโลกว่าเป็นของรัสเซีย ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประเด็นที่รัสเซียต้องการนะเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดว่าเรามาดูในแผนที่กันจริงๆเนี่ยนะครับนี่ผมเปิดแผนที่ให้ดูนะ ปุ๊บอย่างนี้นะทำไมแผนที่มันโค้งงอล่ะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดแผนที่ให้ดูแบบนี้นะครับอันนี้คือรัสเซียพื้นที่ของรัสเซียนะครับมันก็ผมจะกินพื้นที่ไปประมาณนี้ ปึ๊มนะนี่นะครับ นี่คือรัสเซียนะครับเขาก็กินพื้นที่ไปสิ่งที่เขามีเนี่ยคือเบลารุสเป็นของเขานะครับแล้วก็ตรงข้างล่างของยูเครนตัวนี้เนี่ยนะครับเขากำลังจะครองพื้นที่ตรงนี้ คาบสมุทรไครเมียตรงนี้ นี่คือไครเมียนะครับอันนี้คือไครเมียตรงนี้คือไครเมียนะครับตรงเนี้ยคือไครเมียนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยคือโดเนสกับลูฮันมันอยู่ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือเป็นพื้นที่ที่ตอนนี้เป็นเขต สงบเป็นเขตตรงกลางไปอยู่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือผมจะบอกว่ารัสเซียเนี่ยเดินภูมิภาคนี้มาตั้งแต่แรกคือต้องการคุมทะเลฝั่งเนี้ยเป็นของตนเองตรงเนี้ยเดี๋ยวผมวงให้ดูดีกว่า มันจะได้ดูง่ายเนาะนะครับ เป็นสีแดงนะเนี่ยเขาต้องการคุมทะเลฝั่งเนี้ย เป็นของตนเองทั้งหมดนะครับเพราะว่าอะไรเขาจะปิดฝั่งเนี้ยไปเลยนะครับว่าตอนตรงเนี้ยเป็นเขต ทางทะเลของตนนะครับซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันใครกินพื้นที่ทะเลแล้วก็พื้นที่ในการส่งของทางเรือได้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในการความช่วยเหลือของทางใต้เนี่ยนะครับมันไม่สามารถเข้ามาพักหรือเข้ามาช่วยเหลือตรงเนี้ยเพื่อจะบุกรัสเซียได้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ปิดแดนทะเลทางใต้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเขาสามารถ มาดูนะครับ คุกคามนะครับอิทธิพลของฝั่งตะวันออกกลางได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งประเด็นว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่คุกคามนะในเรื่องของพลังงานเองเนี่ยมันมีการทำการค้ากับฝั่งเนี้ยนะครับรวมถึงอาจจะมีพลังน้ำมันอีกมหาศาลอยู่ในแบล็กซีตรงเนี้ยที่สามารถทำผลประกอบการให้รัสเซียได้อีกมหาศาลซึ่งผมว่ารัสเซียเนี่ย เล็งตรงเนี้ยมานานแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเปิดสงครามเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยูเครนแต่ว่าเขาเห็นเลยว่าสมรภูมิที่เขาต้องการเนี่ยคือฝั่งแบล็กซีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในภูมิรัฐศาสตร์สำคัญในอนาคตที่รัสเซียกำลังเดินเกมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถามว่าเป็นข่าวดีไหมเป็นข่าวดีนะครับแต่ว่าทองคำไม่ได้ปรับตัวลงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับปุ๊บ เรามาดูในเรื่องของทองคำกันบ้าง ทองคำมีการปรับตัวลงมาจาก 4,195 เนาะนะครับวิ่งมา 4,166 แล้วตอนนี้นะครับเราก็ไปทำจุดเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งปรับฐาน rebound ไอ้ พักฐานมาเนี่ยมาอยู่ที่ 4,160 เนาะนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเดี๋ยวเราเจอ 1 December นะครับแล้วก็ไปช่วงกลางเดือนที่เจอเฟดเจอโรพาเวลและการปรับลดดอกเบี้ยอีกรวมถึงปลายปีจะมี January Effect อีกมันมีปัจจัยหนุนเนี่ยไป 80-90% ละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการย่อซื้อเนี่ย สำคัญกว่าเยอะเลยนะครับถามว่าย่อซื้อตรงไหนดีนะครับตอนนี้มันก็อยู่สูงมากแล้วนะครับถามว่าจะพอไล่เก็บ 4,150-60 ตรงนี้ได้ไหม เก็บได้แต่ไม้เบาๆเล่นสั้นๆยับๆไปดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่ามันเริ่มปรับตัว rebound ขึ้นมาแล้วใช่หรือไม่ตอบว่าใช่นะครับคือตอนนี้เนี่ยช่วงที่เก็บของที่ผมบอกเนี่ยอยู่ประมาณ 4,000 นิดๆตรงนี้เนี่ยมัน เริ่มผ่านขึ้นมาแล้วนะครับแต่ถามว่าเก็บตรงนี้ได้ไหมยังเก็บได้อยู่นะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยผมมองว่าจะไป new high ไป test อีกครั้งหนึ่งเนี่ยในไม่เกินช่วงปีหน้าต้น ไตรมาสเนี่ยนะมีโอกาส ได้กลับขึ้นไป test อีกครั้งหนึ่งจากภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับแต่ถามว่ามีปัจจัยที่ลงได้ไหมมันก็ยังมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข่าวดีรัสเซียยูเครนจีนนะครับประกาศยุติ สงครามการค้าหรือว่าโลกเริ่มมีมติอะไรบางอย่างที่กลับเข้ามารวมตัวกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ว่ายูเครนรัสเซียเนี่ยคือมันมีในกฎ 20 กว่าข้อนั้นเลยว่ารัสเซียจะกลับเข้ามากลุ่ม G8 และกลับเข้ามาอยู่ในการค้าของโลกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับและหลายๆมิติประเด็นพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้โลกสงบขึ้นและอาจจะทำให้ทองคำปรับตัวลงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ landing ของทองคำวิ่งไปรอบนี้เนี่ย เผลอๆนะ อาจจะวิ่งไปรอบสุดท้ายซึ่งผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่ผมมีสายความรู้สึกคร่าวๆเนี่ยผมว่าทองคำมีการปรับตัวขึ้นมาจากอดีตที่ผ่านมาเยอะมากและก็สายในอนาคตถ้าตัดทะเลจีนใต้ออกไปนะครับแล้วก็เป็นสงครามยืดเยื้อสงครามตัวแทนหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วไม่ได้มีความรุนแรงนะ ผมมองว่าทองจะไม่ได้ไปต่อ มันจะไม่ได้ไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายถึงไม่ได้ไปต่อหมายถึงว่าหลังจากขึ้นไปรอบนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่ landing ต่อวิ่งขึ้นไปต่อนะมันจะมีการปรับฐานใหญ่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ากินระยะเวลาไปเป็นปีหรือเปล่านะแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการขึ้นรอบนี้เนี่ยผมว่าจะเป็นการขึ้นรอบใหญ่รอบสุดท้ายนะครับอาจจะกินเวลาหลายเดือนหรืออาจจะกินเวลาเป็นปีก็ได้แต่จะขึ้นรอบใหญ่รอบสุดท้ายและหลังจากนั้นจะมีการปรับฐาน ยาวพอสมควรนะครับซึ่งทองคำก็จะไปรับดอยทุกคนนะครับแล้วก็ อย่าไปติดดอยรอบใหม่แล้วกันนะครับ ทางที่ดีนะเพราะว่ารอบต่อไปเนี่ยคงไม่ใช่การพักฐานระยะสั้นๆและอาจจะพักฐานไปหลายปีเลยก็ได้นะครับ 4,160 นะครับแนวรับแรกแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะมารับอีกทีนึงเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามองรับต่ำนิดนึงก็ได้นะถ้ามีโอกาสได้กลับมารับนะตรงเนี้ยแข็งนะ 4,120 ตรงเนี้ยนะครับแข่งนะครับถ้าได้รับตรงนี้อีกทีหนึ่งก็อีก1ไม้แล้วกันนะครับจริงๆแบ่งมาหลายๆไม้ก็ได้ไม่ต้องเล่นเยอะมากนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยคือเดี๋ยวเรา run trend แล้วนะครับคนที่เก็บยาวมาจาก 4,000 4,000 ถึง 4,100 เนี่ยนะครับเราเก็บ run trend ไปนะครับส่วนที่มารับตรงนี้เนี่ยอาจจะเล่นสั้นๆก็พอเป็นแบบนั้นดีกว่านะครับอ่ะ โอเคนะครับราคาไทยอยู่ตรงนี้นะครับคุณก็สามารถดูราคาไทยได้เลยนะครับอ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้นะครับให้เล่นย่อซื้อเหมือนเดิมเพราะว่าในฝั่ง buy เดือน ธันวาคมเนี่ย หน้าบวกเต็มกระดานเลยนะครับหน้าลบน้อยมากนะครับยกเว้นมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นจริงๆนะครับเรามาสรุปกันดีกว่าว่าสิ่งที่จับตามองในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนะครับทองคำมีการ rebound มาเนี่ยนะครับกว่าเกือบ200เหรียญละนะครับเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เพิ่งมีการเมื่อกี้เนี่ยมีย่อเบาๆลงมาอยู่30เหรียญไม่รู้ว่าจะได้รับกันที่ราคาไหนเนาะนะครับแต่ว่าทองคำในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยมีเรื่องมหากาพย์เซอร์ไพรส์หลายอย่างนะครับประเด็นแรกเนี่ยคือการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินจากการยุติ QT และอาจจะมีนโยบายบางอย่างที่เกิด ขึ้นในอนาคตของเฟดนะครับที่เพิ่มสภาพคล่องของ Short Term Liquidity เกิดขึ้นมานะครับอันนี้ประเด็นแรกที่คุณต้องจับตามองนะครับในเรื่องของประเด็นที่2ที่ต้องจับตามองคือ ในประเด็นของจีน แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับรวมถึงในอนาคตไม่รู้จะมีอะไรเข้ามาพิพาทกันหรือเปล่าคือจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นทวีคูณหรือไม่เพราะว่าวันนี้ภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยจีนเนี่ยคือเริ่มจะตัดญี่ปุ่นออกไปแล้วดูไม่ค่อยอยากยุ่งเกี่ยวเท่าไหร่ในระยะสั้นนี้นะครับ3ตะวันออกกลางไม่รู้ว่าหลังจากซาอุเนี่ยบรรลุข้อตกลงดีลในการซื้อกับสหรัฐเนี่ย ในเรื่องของสงครามภูมิภาคเนี่ยจะกลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าโดยเฉพาะกลุ่มตัวแทนต่างๆไม่ว่าจะเป็นฮูตีนะครับหรือว่าจะเป็นฝั่งอิสราเอลที่เป็น หน่วยรบสำรองหรือว่าเป็นหน่วยตัวแทนเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของเจรจาที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนหรือว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยไม่รู้จะบรรลุได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้มีท่าทีที่ดีขึ้นซึ่งผมมองว่าในปีหน้าเนี่ยทองอาจจะได้รับแรงกดดันได้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าในช่วงปลายปีนี้เนี่ย ทองยังได้รับอานิสงส์เชิงบวกอยู่โดยที่มี3ปัจจัยวันที่1 December เปลี่ยนนโยบายการเงินวันที่10ถึง11 December นะครับเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยและวันที่23 December ขึ้นไปจะเกิด January Effect ซึ่งโดยปกติ 80-90% ทองจะบวกในช่วงเวลาดังกล่าวครับเพราะฉะนั้นเล่นอย่างระวังและช่วงนี้เนี่ยเป็นเดือนบวกของทองคำเก็บกำไรกันให้มิดเลยนะครับวันนี้ขอลาไปที่ครับสวัสดีครับ